งานภาครัฐและเอกชน สถานศึกษาตลอดจนประชาชนทยอยไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่ศาลาสิริราชร้อยปีโรงพยาบาลสิริราชมีประชาชนไปลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแจกันดอกไม้และสิ่งของต่างๆเช่นชมรมลูกเสือชาวบ้านและอาสาสมัครปกป้องสถาบันอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีคนไทยบ้านปลายระไมเชื้อชาติไทยสัญชาติมาเลเซียจากรัฐเคดามาเลเซียอาจารย์จรัสเสือทองพร้อมครอบครัวและตัวแทนโรงเรียนจรัสพิชากรนครศรีธรรมราช นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาพันเอกภักดีศรีชุมพลรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปทุมธานีพร้อมคณะประชาชนมีส่วนร่วมเพื่อความมั่นคงและไทยอาสาป้องกันชาติบริษัทเซ็นทรัลรีสอร์ทจำกัดในกลุ่มบริษัทเซ็นทรัลค่ะ นอกจากนี้คณะต่างๆและประชาชนได้ไปลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีณตึกสยามมินด้วยค่ะ